สวัสดีครับรถแก๊สมาครับ ไอ้เหี้ยคันเบลเลอร์เลยเกือบแดกกระจกซ้ายไปแล้วมึงโหเฉียดจัดเลยใครให้มึงจอดรถตรงนี้นะ <laughs> ผมว่าเป็น EP ที่ทรมานมากไม่เคยออกจากบ้านเช้าขนาดนี้มาก่อนครับผมออกจากบ้านเช้าก็ไม่มีผลครับเพราะว่าไอติมไผ่ทองมาครับยัดเข้เรียกไม่ทันว่ะออกจากบ้านเช้าไงก็รถติดเหมือนเดิมครับประเทศไทยคำว่ารักมันกลายเป็นฝุ่นไปแล้ว พี่อ้นครับลากมาตอนเช้าครับผมเคยคุยกันว่าเฮ้ยเอฟเราไม่เคยเห็นหัวปลาสลิดเลยผมก็เออไหวเฮียแล้วทำไมเขาถึงไม่แดกหัวปลาสลิดกันวะหัวปลาสลิดเอาไปทำอะไรทำไมถึงต้องถอดออกไปไม่อร่อยจริงไหมหรือเอาไปทำอย่างอื่นจริงไหมนะครับผมบอกเลยว่าเด็กๆอย่างเรานะผู้ใหญ่พูดกี่ร้อยคำเราก็ไม่เชื่อครับเราต้องออกไปพิสูจน์ครับกูก็ไม่รู้เขาอยากรู้ทำเฮียอะไรก็ไม่รู้แล้วปลุกกูแต่เช้าเลยเฮียบ้าบอชิบหายเลยแต่ว่าตอนนี้ครับเราอยู่ตรงคลองด่านเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวที่บ้านพี่อ้นกันก่อนนะครับผมบอกเลยว่าบรรยากาศดีเฮี้ยๆนะครับแม่พี่อ้นทำกับข้าวอร่อยมากวันนี้แม่ทำอะไรกินพี่
น่าจะแกงไก่นะ
ยัดเค แกงไก่10 โมง 11 โมงแกงไก่ <laughs> กะทิเต็มคอเลย <laughs> เดี๋ยวไปกินข้าวบ้านพี่ก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปหา
แกล้งแม่หน่อยแม่กูขี้อายมึงเล่นหน่อยนะ
อ๋อแม่พี่ไม่ค่อยอยากออกกล้องใช่ไหมก็วันนี้ขอบคุณมากครับกับตลาดสดทะเลคลองด่านนะครับผม <laughs> ใครอยากขายทะเลก็มาที่นี่ได้ครับไอ้เหี้ยไม่มีสปอนเซอร์โฆษณามั่วหมดเลย <laughs> ไปหาอะไรกินก่อนแล้วเดี๋ยวไปตามหาหัวปลาสลิดนะต้องมาตื่นเช้าอีกรู้เรื่องพวกนี้โอ้โหโหกลิ่นเค็มเปื้อกเลยอ่ะบ้านพี่มีแต่หอยอย่างนี้เหรอคุณแม่ครับเราไม่เคยเห็นเลยปกติหอยแมงภู่อ่ะกินกันยากนะมันก็แพงอยู่นะแต่ว่าที่นี่ครับหาเยอะจนเอามากองถมที่อ่ะดูดิดูดิ เมื่อก่อนเขาบอกว่าเยอะจนถมที่ได้อะไอ้เหี้ยนึกว่าเป็นเรื่องล้อเล่นนะมึงดูดิ เยอะมากเลยอะนี่ครับบ้านพี่อ้นโคตรเท่อะพี่โคตรชิลบ้านไม้เลยครับเหมือนบ้านผมเลยแต่บ้านผมแม่งเก่ากว่าเยอะเลยว่ะพี่โหบ้านแปลนอย่างนี้แล้วแปลนเป็นแปลนโบราณนะครับโหผมชอบอีกแล้วอะมาเรียวๆอีกแล้วอะแล้วก็ถมที่บ้านเป็นอย่างนี้เลยทำไมถึงเอาไอ้นี่มาถมที่บ้านอะพี่
บ้านกูอ่ะมันเป็นดินโคลนถ้าถมดินหรือทรายเนี่ยมันหายแต่พวกเนี้ยมันทับไปเรื่อยๆปุ๊บปุ๊บ
แป๊บนึงนะมึงหัวโขกและบ้านมึงด้วย <laughs> โง่ชิบหายปกติพื้นที่ตรงนี้เป็นดินโคลนแต่ถ้าเอาหอยมาถมเนี่ยมันก็จะสลายเป็นแบบเหมือนพวกฟอสซิลทรายโหคุณคิดดูเด็หอยนี่เยอะแล้วนะถ้าเอาหอยเด็กคุณมานะมันถมก็อีกนะ
ใช่ เออ
<laughs> ถมเป็นภูเขาเลยนะถ้าหอยเด็กคุณนะ <laughs> อุ้ยพี่ชิลมากเลยอุ้ยเชี่ยอุ้ยเชี่ย สัตว์สไปเดอร์แมนอุ้ยชิลมากเลยพี่ดูเด็เนี่ยผมชอบอย่างเงี้ยเราก็ชินๆนะบ้านไม้เนี่ยพี่นะทัวร์บ้านหน่อยไหมข้างหลังมีอะไรอ่ะอุ้ยแต่บ้านพี่ก็ถอดรองเท้าเดินไม่ได้เลยนะเฮ้ยหลังบ้านเป็นอะไรพี่โอ่งทำอะไรเนี่ยฝังศพคนเลย
มันก็ไม่มีที่วางไง
อ๋อก็เลยแบบมาวางเนี่ยเหรอ
คือเมื่อก่อนอ่ะการประปามันไม่ดีใช่ป่ะเขาก็จะ
การประปาไม่ดี
รองน้ำฝน
แต่ตอนนี้การประปาก็ไม่ได้ดีขึ้นแต่ว่าน้ำฝนไม่ดีกว่า <laughs> ขึ้นไปบนบ้านกูหิวข้าวพี่อันนี้พี่อ้ำอยู่เหรอ
เออไอ้อ้ำอยู่เนี่ย
เมื่อคืนสายแบบไอ้นี่ป่ะเล่นดนตรีไปหาเด็กอะไรอย่างเงี้ยป่ะมาพ่อสวัสดีครับ พ่อพี่อ้นครับเตรียมข้าวอะไรไปเรียบร้อยฟิวอะนะแม่สวัสดีครับเยี่ยมบ้านพี่อ้นหน่อยไหมโอ้อยากเรียบกรอบจังเลยว่ะเฮ้ยพระธีรพงศ์ <laughs> โอ้โหหน้ากลมบล็อกเลยอะคุณแย่งข้าวพระกินทั้งวัดเลยวะเนี่ยมีพระก็ต้องมีพวงมาลัยถูกป่ะเออเห็นไหม
กูเออ
<laughs> ตึกๆผมพ่อขับออกไปอีก
ใส่เกงนี้เลย
เอ้าทำไมอ่ะชาวเลเกงเลอ่ะ
ไม่ขาดไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรเหมือนกัน
นี่เขาตีไข่ไว้แล้วเดี๋ยวหนูจัดกันเองเลย
บ้านผมก็ไม่มีอะไรครับพ่อ
ชอบไข่เจียวบ้านกูเลยไหม
เอาเลยเอาเลยโอ้โหแล้วน้ำมันมันต้องท่วมๆอย่างเงี้ยนะพ่อนะมันเกาะคอเลยอะแม่ครับพี่องเขาคุยไว้เยอะเลย
แกล้งแม่หน่อยแม่กูขี้อายมึงเล่นหน่อยนะ
อ๋อแม่พี่ไม่ค่อยอยากออกกล้องใช่ไหม
ถือว่าแม่หนีเลย
ไหนอะ
ดูวิ่งหนีไป
<laughs> แม่พี่อ้นดูดิแม่ออกทีวีนะครับ <laughs> หลายคนคงเห็นนะครับคลิปที่ผมไปหาน้องนะครับที่เอาแซลมอนไปให้แล้วในเฟซผมอ่ะผมก็เขียนแบบเอาฮาเป็นพิธีกร YouTube ครับพี่เขาก็ใจดีนะกลับแบบว่าเฮ้ยติดต่องานรับงานพิธีกรอยู่ไหมครับ <laughs> ผมไม่ได้เป็นพิธีกรก็ผมเขียนเล่นๆเฉยๆวันนี้ที่แรกที่เราจะต้องไปคือยังไงพี่
หาหัวปลาสลิดเนี่ยใกล้ๆบ้านนี้
ใกล้ๆบ้านตรงนี้บางบ่อสลิดบางบ่อแล้วบางบ่อเป็นสวายหรืออะไรก็เหมือนมุกที่เขาเล่นกันปกติ <laughs> เหมือนมุกที่เขาเล่นกันปกติไม่มีอะไร
ขายเป็นแล้ว ว่า
<laughs> ไปตามหาหัวปลาสลิดก่อนทำทีว่าซื้อแล้วก็ถามเขาว่าหัวปลาสลิดไปไหนครับขอเข้าไปสืบนะพอดีว่ามีเยาวชนเนี่ยอยากรู้มากเลยใครรู้ว่าหัวปลาสลิดไปไหนอะไรเงี้ยครับผมเป็นโอ้ยเฮียโอ้ยเฮีย โอ้โหกระทะไหม้ไปหมดแล้วเอา
แต่ไปเถอะไม่เป็นไรไข่เจียวมันอร่อยอยู่แล้ว
ผมแจ้งตรงนี้ไว้ก่อนนะครับว่าพวกผมไม่ใช่เพจสังคมนะครับผมแต่ขอบคุณมากครับที่เป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนน่ะได้ออกไปทำอะไรเหมือนเราถูกป่ะพี่เอ้ยทำอย่างนี้กันบ้างไหมแท็กชื่อเพื่อนแล้วแบบเฮ้ยไปทำอย่างนี้กันอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่แบบว่ายินดีมาก
แต่ผมไม่เอาความเป็นไปแต่ผมต้องไป
ผมเป็นคนเนี่ยครับเกเรเกรียนนะครับผมไม่ใช่คนดีครับแต่ว่าผมอยากจะทำให้รู้ว่าคนเกรียนๆดูเร็วๆอย่างเราเนี่ยคิดดีก็ได้นะเว้ยไม่ต้องรอว่าให้เราเท่หรืออะไรอย่างเงี้ยเราคนบ้านๆสามารถแบ่งปันเพื่อนกันแค่นั้นเองครับทำให้มันง่ายๆ Bangkokciaga ของเราคือเพจขายเสื้อนะครับผมขายเสื้อขายของที่ระลึกระหว่างผมกับน้องๆที่ดูช่องเท่านั้นนะครับ <laughs> ไม่ใช่เพจสังคมสงเคราะห์อะไรนะครับผมกลัวครับ <laughs> ตอนนี้กลัวมากกลัวการเป็นคนดีอ่ะ <laughs> บอกอีกอย่างหนึ่งถ้าใครดูคลิปนี้ครับผมจะมีแคมเปญคือบ้านใครบ้านเท่านั้นนะครับที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายคนในบ้านญาติพี่น้องนะครับทำกับข้าวอร่อยผมจะไปหาถ้าอยากให้เราไปอยากให้เราเข้าบ้านนะถ้าไม่กลัวของหายอ่ะ <laughs> ผมจะไปนะครับผมแต่ถ้าเป็นร้านอาหารผมไม่ไปนะครับถ้าเป็นร้านอาหารเชิงธุรกิจผมไม่ไปแต่ว่าถ้าแบบว่าอยากกลับไปหาพ่อแม่ผมจะไปครับแล้วก็พาผมเที่ยวด้วยพาผมเที่ยวด้วยไม่ใช่เชิงธุรกิจผมจะไปครับถ้าเป็นร้านอาหารผมขออภัยจริงครับเพราะมันจะมีเรื่องของธุรกิจต่างๆเข้ามาจะเข้าอีหลอบเดิมที่ผมหนีมันมา <laughs> ใครที่ไม่ได้กลับบ้านนานๆอย่างเงี้ยใช้โอกาสนี้ได้ไม่มีอะไรดีไปกว่ากลับไปหาญาติพี่น้องนะครับแดกกับพี่
โหแกงไก่นะ
ตีนนั้นเลยนะผมสายดูดตีนเลยวันนั้นผมออเดอร์พ่อไป inbox ส่วนตัวบอกขอตัวที่มีเล็บขบด้วยนะ <laughs> เวลาดูดหนองมันขึ้นแล้วมันเหมือนมันกุ้งอ่ะ <laughs> โอ้พี่อย่าพูดแต่ไม่น่าแดกก็กูโอ้ยเดี๋ยวตัดภาพไปตอนกินเลยครับแล้วเดี๋ยวไปหาปลาสลิดกูไม่ไหวแล้วกูหิวไปพี่กินข้าวดีกว่า อันนี้คือไข่ปลา
ปลาสลิดนี่แหละ
ไข่มันเมือกเมือกลื่นๆเนาะ
เราก็เอาใส่เกลือมาตากอีกทีนึงตาก 2 วันถึงแห้งประมาณ
อ๋อ ตาก2 วันมันถึงจะไม่มันน่ะเหรอ
เป็นก้อนอย่างเงี้ยถ้าอย่างนั้นเราก็จะเละๆไป
แล้วเอาไปทำอะไรอ่ะ
เอาไปทอด
คือแม่ผมบอกว่าเมื่อก่อนถ้าใครขี้ไม่ออกให้กินไข่ปลาสลิดไม่ได้ขี้
มันเยอะไง
อ๋อมันเยอะใช่อันนี้ขายเท่ากันป่ะจ๊ะ
อันนี้ 180นั้น150ตัวใหญ่อย่างนู้นก็300
อันนี้เท่าไหร่ แล้วหัวพอดีว่าเพื่อนมันงงมากเลยว่าไม่เคยเห็นตัวปลาสลิดเลยตัวปลาสลิดเป็นแบบไหนอ๋อเนี่ยครับ ทำไมเขาถึงหั่นหัวออกครับ
ก็หัวมันไม่อร่อยมั้งเขาก็เลยตัดมันก็เห็น
มันมีเนื้อไหม
ไม่มีอะไรสักอย่าง
มันไม่เหมือนพวกปลานิลเนี่ย
ไม่เหมือน
ก่อนผมซื้อผมขอเข้าไปดูได้ไหม ได้ไหมเฮ้ย
ไปถ่าย
อ๋อนี่คือหัวปลาสลิดนะครับ
ทั้งหัวทั้งตัวเลยไปถ่ายดิน่ะ
อ๋อนี่คือหัวครับเนี่ยสวัสดีครับเพื่อนเขาแก่ครับแต่ว่าเขาไม่เคยเห็นปลาสลิดเลยครับอยู่บางบ่อแท้ๆครับคือที่เขาไม่เอาหัวคือไม่มีเนื้อใช่ไหมครับคุณแม่ขอจับหน่อยนะครับเอ้ยเอาไปทอดได้ไหม
บางคนเขาไปต้มยำเนี่ย
เนี่ยครับหัวปลาสลิด
หัวใหญ่
แล้วนี่เอาไปทิ้งหรือเอาไปทำต่อ
เขาไปขายเย็นมาก็มีรถมาซื้อ
เอาเหรอครับแล้วเขาไปทำอะไรครับ
เขาก็เอาเข้าโรงปลาป่นน่ะ
อ๋อไปทำปลาป่นดิอีก
อาหารสัตว์อีกทีนึง
คุณแม่หน้าเหมือนแม่เขาเลยใช่ครับ
ใช่ครับ
พี่ว่าเราทำปลาสลิดไหมเมื่อกี้คุณแม่เขาใส่ทองเส้นเบลเลอร์เลย อันนี้เลี้ยงเองหรือไปรับมาอีกทีครับ
รับปลาสดเข้ามา
อ๋อแล้วก็เราก็มาทำอีกทีหนึ่งคือเยาวชนใหม่ๆเขาไม่รู้จักปลาสลิดกันแล้วเด็กๆเขากินแต่ปลาแซลมอนเลยไม่รู้
ใช่
แม่ยังไม่เคยกินเลยปลาแซลมอน
ดูดิครับปลาสลิดเนี่ยทอดกรอบคลุกกับข้าวมึงตายเดี๋ยวคุณพี่คนนี้นะครับผม
แต่น่าจะลากหัววิ่งไง
<laughs> พอเรียกคุณพี่ปุ๊บแทบจะลากแบบวิ่งไปเลย
วิ่งหัวทิ่ม
อันนี้เดี๋ยวไปล้างน้ำเกลือครับแล้วก็เอาไปตากครับหลังจากอันนี้อ๋อ
ต้องหมักไว้อีก2-3 วันถึงจะไปล้างตากได้
เนี่ยได้ความรู้อีกหลังจากอันนี้ล้างเกลือปุ๊บล้างเอาไปหมักอีก2 วันถึงเอาไปตากได้
ต้องหมักแล้วใส่เกลือไว้ก็ต้องอัดน้ำแข็งไว้อย่างนี้ตลอดต้องคนเติมน้ำแข็งทุกวัน
อ๋อโหสะอาดจากอันนี้มาอยู่อันนี้โอ้โห
จะเป็นแล้วขั้น อันนี้แล้วก็มาหลายขั้นตอน
วิธีเยอะสะอาดกว่าเราได้กินปลาสลิดที่อร่อยอร่อยมันโหดนะนี่ฮะดูครับสับเกลือปังปังปังอันนี้แบบวิธีโบราณเก่าแก่นะครับนี่ครับ โอ้โหเราไม่เคยได้เห็นนะแล้วก็หัวปลาสลิดที่คุณสงสัยเนี่ยเลิกสงสัยได้แล้วนะเขาไปทำปนอาหารสัตว์นะครับปนเป็นอาหารสัตว์ไม่มีทิ้งมั่วซั่วครับตอนเย็นคนมารับอีกทีนึง
ข้างในมันนั่นก็ต้องไปเลี้ยงปลาดุก
พวกไส้ครับ
เอาไปเลี้ยงปลาดุก
แม่ผมอ่ะบอกว่าถ้าถ่ายยากๆให้กินไข่ปลาสลิด
<laughs> ลื่นเลยลื่นเลย
ลื่นปื๊ดเลยครับผม
ผักบุ้งเช็ดตูด
ใช้ผักบุ้ง
จ้า
ลูดไปเลยเหรอคุณนะ
รูดไปเลย
โอ้โหลูดทีก็ปื๊ดอย่างนี้เลยครับปื๊ดลูดทีก็ปื๊ดที <laughs> เอาดิเราก็ไม่รู้อีกแล้วต้องใช้ผักบุ้งอ่ะแล้วไปตากตรงไหนครับ
ตากในแผง
อ๋อในแผงนี่แต่ว่าปลาสลิดที่มาจากบ่อเนี่ยไม่รู้อยู่บ่อไหนเหมือนกัน
เพราะว่าอะไร
เพราะว่าปลาสลิดบางบ่ออะไรอะชงอะไรมาส่วนใหญ่บ่อปลาสลิดอยู่ตรงไหนครับ
ด้านหลังเนี่ยมันจะมีบ่ กระจายไปทั่วฝั่งน้ำจืดมันจะเลี้ยงได้ฝั่งนี้มันเป็นฝั่งน้ำเค็ม
ฝั่งน้ำจืดอยู่ฝั่งนี้น้ำเค็มอยู่ฝั่งนู้นเป็นแค่ถนนกั้นนะครับตรงนั้นจะเป็นทะเลอ่าวไทยหมดแล้วแต่ว่าถ้าน้ำท่วมๆหนุนๆหน่อยก็รวมกัน
ถ้าน้ำทะเลมันหนุนมันก็จะข้ามถนนว่าฝั่งนี้มาลงในคลองเนี่ยกลายเป็นน้ำกร่อย
โอ้โหมันสูงขนาดนั้นเลยเหรอ
ข้ามถนนเลยเป็นบางปีบางปีมันจะเยอะ
โอเคครับผมขอบคุณมากครับพี่ๆครับขอบคุณมากครับเนี่ยแล่โชว์หน่อยครับแม่ ดูเด็ ตักเลยเปิบเปิบสำหรับคนที่ล้อๆกันว่าหัวปลาสลิดหายไปไหนเนี่ยครับเราก็มาบ้านๆนะครับน้องๆอาจจะไม่เคยเห็นนะครับโอเคครับเดี๋ยวให้พี่ๆป้าๆน้าๆเขาทำงานกันนะครับเดี๋ยวเราอุดหนุนเขาหน่อยเนี่ยครับหลังจากที่ตากกันมาเป็นแรมวันนะครับก็จะเอามาตากตรงนี้อีกทีหนึ่ง5 ชั่วโมงครับถ้าแดดจัดๆเลยนะตากตั้งแต่ตะวันขึ้นอ่ะคอยเก็บเย็นๆแล้วก็เอามาขายอย่างงี้ครับนี่เลย คือรสชาติปลาสลิดเนี่ยคนรู้กันอยู่แล้วไม่ต้องชิมหรอกแต่แค่มึงอ่ะอยากรู้ว่าหัวปลาสลิดอ่ะไปไหนแล้วก็ปลาสลิดเนี่ยวิธีการทำเป็นยังไงวันนี้รู้หมดเลยนะอันนี้น้ำพริก
นี่ก็น้ำพริกปลาสลิด
เอากระปุกนึงครับน้ำพริกปลาสลิดนะครับแล้วก็ตัวใหญ่นะครับเอาโลนึงครับดูแพคเกจจิ้งน้องแมนบางบ่อนะครับใจดีมากครับพาเราไปถ่ายนะครับ
เอาว่าไปหมดเลยไหมเนี่ยเอาไปหมดเลยเนี่ย
1 โล ไม่เหลือให้คนอื่นกินเลยเหรอเอาหมดเลยครับเอาหมดเลยครับ ถือว่าแลกเปลี่ยนครับเราซื้อปลาสลิดนะครับที่ให้ความรู้เรานะครับในเรื่องปลาสลิดเล็กๆน้อยๆครับเราไม่ได้เตรียมครับเรามาเลยครับเพราะว่ามึงไปรับกูบ้านแต่เช้าเลยกูบอกตรงว่า โอ้โห
470 บาท
470ครับหากินยากแล้วครับในกรุงเทพตอนนี้มาแหล่งเลยครับบางบ่ออย่างเดียวครับตามหาหัวปลาสลิดนะครับวันนี้เราเจอแล้วว่าทำไมเขาถึงไม่กินมันไม่มีเนื้อไม่อร่อยแต่คนโบราณบางทีก็เอาไปแกงต่างๆนานานะครับผมวันนี้ครับก็ภารกิจถือว่าลุล่วงมาได้ด้วยดีจบสวยตามหัวปลาสลิดปุ๊บคิดต่อไปอาจจะเป็นแบบว่าตามหาเงินที่ซ่อนเมียไว้ในรถของคุณว่าซ่อนไว้ตรงไหน
ดูเดี๋ยวป้าขำเลย
แล้วก็ตามหาโทรศัพท์เครื่องที่2ของคุณ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับได้ความรู้ครับได้อาหารกลับไปที่บ้านนะครับความรู้แบบระบบชาวบ้านนะครับทำกันมาแรมเป็น10 ปีเป็นร้อยปีครับรสชาติหายห่วง เอาตรงนะกูไม่รู้ว่าใครอยากรู้หรือเปล่าแต่มึงอะอยากรู้กูเลยต้องมาเนี่ยเจอกัน EP หน้าเพราะว่า EP ต่อไปไม่รู้คุณจะอยู่หรือเปล่าไงเมื่อเช้าคงกินไก่ไปบานเลยเกาขึ้นคอแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับเจอกัน